ระหว่างแบงก์กรุงไทยตรงนี้ที่ไหนเนี่ย ซอยชลบุรีบ้านบึง 23
นี่น้ำซุปน่าอร่อยครับ
หอมปลาหมึกแห้ง เครื่องเคียงเขาก็จะมี
นี่ขายมากี่ปีแล้วครับผม
20 กว่าปีจะ30 ปีแล้ว
เอาน้ำจิ้มใส่ลงไปในนี้
ร้อนนะดิ
อร่อย
ป้าได้เปิดมากี่ปีแล้วครับผม
17 ปีแล้ว
17 ปี
ขายดีมาก เขาบอกเต้าหู้ก็ขายดีมากไว้ขอนชัยเราไปไหม
อร่อย เอาเกี๊ยวหมูกล่องนึงแล้วก็กุ้ยช่ายทอดนะคะแล้วก็แหลมนะ จะได้กลิ่นถั่วเหลือง แต่จะออกอารมณ์เหมือนเฟรนช์ฟราย
เออใช่ แต่มีรสชาติเค็มๆนิดนึง มันเค็มนิดนึงอ่ะลองนี้ดิตัวนี้ผสมงาดำ
นั่น
เอออันนี้น่ากิน
ได้ชิมทุกอย่างเลยค่ะทุกคน
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side.
มาถึงแล้วนะครับบ้านบึง
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงร้านนี้อยู่ในตำนานเลยเปิดมาไม่ต่ำกว่า 20 ปี
Okay.
ไม่มากกว่านั้น <laughs> เจ้าพ่อ
คนจะเยอะนิดนึงนะคะ อยู่ในซอยระหว่างแบงก์กรุงไทย ตรงนี้ที่ไหนเนี่ย ซอยชลบุรีบ้านบึง 23
เข้าไปจองโต๊ะก่อนจองโต๊ะลุงไป
เราเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เขาจะมีแบบว่าหลายอย่างโอ้โหคนเยอะมาก
ต้องเขียนคิวนะครับนี่เยอะมากนะเดี๋ยวเราไปกินซื้อกล้วยทอดก่อนเดี๋ยวเข้ามาต้องเขียนคิวกันนะครับคนเยอะมาก
ได้ไหม
เส้นเล็กหมดเลยขอโทษครับ
บะหมี่ไหม
ครับ160ครับ ครับขอบคุณครับ
โอ้ยเดี๋ยวหมวยทำไม่ทันแล้ว
โอ้โหอาจารย์อะไรมาน่ะ
นี่น้ำซุปน่าอร่อย นี่ร้านเตี๋ยวขนม ข้างๆมีร้านขนมด้วยครับ
สั่งแล้วลูก เส้นเล็กค่ะ กินเส้นเล็กปะ
กินได้หมดไม่ซีเรียส
คนเยอะมาก คนเยอะมากครับ
ที่นี่จะเป็นร้าน ที่เปิด
ร้านเมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
คู่กับ ก๋วยเตี๋ยวมาจะเป็นร้านขนมหวานนะคะขนมหวานแบบโบราณโบราณ
สั่งไว้เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเข้ามากิน
นี่จ้ะจ้า
สั่งกลับบ้านเราที่นี่ด้วย
เมี่ยง3กล่องค่ะ
ต้องรอเดี๋ยวนะ
ครับสั่ง
ได้ค่ะ
รอนิดนึง
พอดีรอก๋วยเตี๋ยวพอดีก็ได้
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็สั่งกินนี่ได้ไหม นี่ขนมหวาน โอ้ของหวานน่ากินมากครับ
สั่งติดต่อได้แล้วใช่ไหม
พี่แรมโทรรับเบอร์พี่
ว้าวมีร้านใหม่จ้อปูอะครับนี่เป็นจ้อปูใช่ไหมครับ
ซอสปูนี้ไม่ได้ทอดครับ
แล้วครับผม
ใช่มีเป็นกล่องกลับบ้าน
พี่แรมบ้าบินอร่อยมากหนูเคยกิน
อ๋อกล่องกลับบ้าน ใช่ร้านนี้ครับอยู่ซอยเดียวกัน
เราไปมาก็ได้มั้ย
จ้อปูคือต้องไปทอดเองใช่ไหมครับผมเฮ้ยทอดเองนะที่วาง
ใช่ครับ
คนละเจ้านะ
เจ้าเดียวกันกับที่วางด้วยไหมครับอ๋อโอเค
ใช่ครับ
อ๋อนี่
ผมเป็นคนทำไปวาง
อ๋อโอเคครับผม
อ๋อ
จะใช้เกี๊ยวไข่จะใช้เกี๊ยวไข่ทำ
อร่อยอร่อยอร่อย เอาให้ลุงลองชิมด้วย
อ๋ออร่อยมากครับนี่ครับ
เรา
นี่ของร้านเฮียนี้
ไม่ต้องซื้อจากอันนี้เรามาจากร้าน
ถ้าเจอที่ร้านไม่มีก็มาที่ร้าน เนี่ยครับร้านกล้วยทอดเอื้อมพรนี่อยู่ไหนนะครับผม
กล้วยทอดอะไรนะฮะ
เอื้อมพรนะครับที่อยู่ ก๋วยเตี๋ยวโอเคครับซอย
ซอยตรงพอเห็นใบปาร์คเลี้ยวเจอเลย
เหรอครับ
กล้วยทอดใช่ไหม
ครับผมกล้วยทอด
ไกลไหมเดินไปนี่
เนี่ยพี่มองไปก็เห็นแล้วเนี่ยเห็นต้นไม้ไหมเห็นไหมขวามือเนี่ยไม่ได้ข้ามถนน
เหรอครับ มองดิ
อ๋อ
ไปร้านนู้นก่อนไปดูร้านนู้นก่อน
ใบปาร์คอะใบปาร์คร้านกาแฟครับ
โอครับขอบคุณมากครับ
เลี้ยวไปก็จะเจอ
เราไปดูร้าน
ไปไปไป
ไปไปไป เราจะพามากิน
กล้วยทอด
ร้านกล้วยทอดในตำนานอีกแล้วทุกอย่างอยู่ในตำนานหมดเลย
นี่ไง
ผู้สัตว์ดึงมือมานี่เลย
กล้วยทอดเอื้อมพรไม่รู้
นี่ เนี่ยครับอยู่ นี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขนาดน้องเขาเอาอันนี้หนีบยังดังแครบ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 เลยอ่ะ น่ากินมาก
5 ชิ้น 35 บาท
ขายไงครับ
7 ชิ้น 49
นี่ค่ะราคาอยู่นี่5 ชิ้นชุดละ5ชิ้น35 บาทชุดละ7ชิ้น49ชุดละ10ชิ้น70ทอดร้อนๆทุกชิ้นเลยค่ะ มีกล้วยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มีกล้วยอันนี้จะมีกล้วยกับเผือกค่ะ มีกล้วยกับเผือก
อ๋อมีกล้วยกับเผือกนะคะ
แต่ฟักทองไม่มี
ไม่มีจ้า
มีสองอย่าง
น้ำมันป้าเขาใส่ปิ้งปังเลยอะน่ากินอะ
ป้าได้เปิดมากี่ปีแล้วครับผม
17 ปีแล้วค่ะ
17 ปีเห็นไหมบอกแล้วแต่ละร้านที่เรามาวันนี้
ขายมันจนรวยแล้วค่ะ
จัดมาค่ะจัดมา
แล้วครับ
รับเท่าไหร่ดี
เอาชุด10 ชิ้นก็ได้ค่ะ
รวมเผือกไหมคะหรือกล้วยอย่างเดียว
รวมไปเลยค่ะรวมไปเลย
หนูจะหิวใช่ไหมน้องดา
แยกเป็นสอง
ตรงนี้อยู่ในซอยหน่อยนะครับผม
อันนี้ได้ไหม
จะแยกเป็นสองชุดใช่
ซอย
ซอยซอยได้ปะ
ไหมคะเขาเรียกว่าซอยข้างกาแฟใบฟ้า
อ๋อ
ก็เหมือนกันเนี่ย
อยู่ใกล้กับก๋วยเตี๋ยวบ้านบึงนะครับเนาะ
5ชิ้น 35 บาท 10 ชิ้นก็ 70
ก็เหมือนกัน
โอเค
เหมือนกัน
เออใช่เอาตาม
บ้านบึง
ครับ
นั้นเลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็น อันนี้ก็ถูกแล้วจัดเป็น2 ชุดแล้วแหละ
ถูกอะไรละค่ะ
ถูกแล้วค่ะ
นี่ดูน่ากินมาก
ทำให้แม่ค้างงเฉยๆชวนคุย ชวนคุย ชวนคุยนี่ไงที่ไหนแล้ว
เอ๊ะ
เอากรอบกรอบกรอบเลย
กรอบกรอบดังเพราะนะ
นี่ พี่ดาต่อไปทอด
ครับ
อิ่มพอดีกว่าจะได้กินข้าว
จะได้กินก็เดี๋ยว
<laughs> ขนมจีบอร่อยไหม
กระดาษทิชชู่ไม่ได้เอามาอย่าไปเกา
ครับ
จีบอร่อย
หน้าเดี๋ยวหน้าเป็นเดี๋ยวสิวขึ้นหน้า
ไปซื้อฝากให้น้าเหน่งแบบนี้เลย บอกแล้วบ้านบึงมีแต่ของอร่อย
รู้เรื่องคุยกับสุพรรณแล้ว
นี
มาแล้ว
่
คุณเจิม
ได้แล้ว
มีอะไรอ่ะพี่แดง
ร้านก๋วยเตี๋ยว
พี่แดงตังค่ะ
ไม่ใช่สิ เอื้อมพร
ก๋วยเตี๋ยวมาสิ อันนี้เดี๋ยวจะชิมให้ดู
ร้านเอื้อมพร
เฮ้ยร้านฝั่งนู้นขายอะไรนะเต้าหู้เหรอ
กล้วย
เต้าหู้ค่ะจะมีทอดแบบแล้วก็แบบสดค่ะ
กล้วยนะคะ
อยู่หน้าร้านเลย
หน้าร้าน
เดี๋ยวไปรี
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
ขายดีมากเลยนะคะร้านนั้น
อร่อยเหรอ เขาบอกเต้าหู้ก็ขายดีมากไว้ขอนชัยเราไปไหม
อร่อย
กุ้ยช่ายร้านกุ้ยช่ายด้วยใช่ไหมผม
อร่อย
เออร้านกุ้ยช่ายล่ะ
ใช่อยู่ด้านหน้าค่ะ
เออไปเราไปต่อกุ้ยช่ายไป
ดูกุ้ยช่ายก่อน
เอ้ยไปเราต่อกุ้ยช่ายกันไป
ป้ายแดง นี่ขวามือนี่
ฝั่งไหนเยอะแยะเลยป่ะกุ้ยช่ายอ่ะ
กุ้ยช่ายนู่นไง เออนะ
ต่อไปเราจะไปกินกุ้ยช่ายกัน ร้านอยู่แบบติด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 กันเลยค่ะเลือกกินเลยเราจะกินแบบไหน
นี่ร้านนี้อร่อย
ฝั่งนู้นมีขนมเบื้องเว้ย
ร้านอะไรแม่ เจ๊เจี๊ยบกุ้ยช่ายบ้านบึงนะครับนี่อยู่ใกล้ๆกับร้าน เอื้อม
กุ้ยช่ายครับกุ้ยช่ายครับ
ไม่ใช่แรมหนึ่งฉันเลือกอร่อยไม่ใช่ประกอบอย่างเงี้ย
กุ้ยช่ายไง
อันนี้อะไรคะขนมจีบเหรอคะ
อันนั้นเป็นเกี๊ยวหมูครับผม
อ๋อเกี๊ยวหมู
ใช่ครับ
ขายยังไงอ่ะ
ขายยังไงจ๊ะ
แบบนี้100กล่องแบบนี้50 บาทครับ
เจ้าหมูด้วยเจ้าหมู
ฮะ
กินเกี๊ยวหมูเหรอ
อันนี้เป็นอันนี้เกี๊ยวหมูหนูไม่กินนะ
<laughs> หมดขนมจีบ
ดีเลย นี่ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปมา
เดี๋ยวจะลงดีไหม
ไม่ต้องถ่ายทุกอันก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวซื้อก่อนนะซื้อแล้วก็
เอาเป้ากุ้ยช่ายอ่ะ
เอาอย่างละกล่องก็ได้มั้ยก็ไปแรมอะไร
เอาอันนี้ค่ะ
เกี๊ยวหมูด้วย
เอาที่เป็น
เอาไหนครับ
เอาเกี๊ยวหมูกล่องนึงแล้วก็กุ้ยช่ายทอดนะคะน้ำปลาแหลมนะ ร้านเจี๊ยบกุ้ยช่ายบ้านบึงค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชิมให้ดูว่ารสชาติจะออกมาประมาณไหนนะ
ไม่แต่มัน น่าจะอร่อยนะเว้ยดูร้านเก่าแก่
ชิม
น่าจะอร่อยอยู่นะร้านเก่าแก่
มา
ไปกินอะไรอีก
ก๋วยเตี๋ยวไปเราก๋วยเตี๋ยวอะไรปะ
แล้วก็เรียกชื่อแล้วเราก็ เต้าหู้ฝรั่งกินเต้าหู้ทอดไหม
เขาบอกเฮ้ยเขาบอกเต้าหู้ทอดร้านนี้
เอาวะเอาเลยน้องพรเต้าหู้ทอดนะ
มา มาตามความล่ำลือเขาบอกว่าเต้าหู้ทอดร้านนี้อร่อยนะคะน้องพรเต้าหู้ถั่วเหลือง 100% นะมันจะมีทั้งทอดทั้งอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน
มีสีดำด้วยมีเต้าหู้สด
นี่อยู่นี่
อืม
นู่นไปดูเขาทอดนู่นไป
ทอดสดๆใหม่ๆเลยน่ากินอ่ะ
ใช่ อันนี้เป็นถั่วชิคพีนะคะลูก
ถั่ว <laughs> อะไรนะเอาใหม่
เขาเรียกถั่วลูกไก่เป็นตัวนี้ค่ะ กิน
อ๋อ
อ๋
อันไหนอ่ะ
ถั่วลูกไก่ถั่วซิกพีเนี่ย
อ
เราลองไหม
ถั่วลูกไก่หรือถั่วซิกพีนะคะ
เออไม่เคยกินลองดู
มันเป็นยังไงอะคะ
ก็เป็นพืชตระกูลถั่วค่ะ
กินไหมคะได้หรือไม่ชิม อ๋องั้นลอง
อ๋อเป็นพืชตระกูลถั่วเดียวกันกับถั่วลิสงมีขนาดเล็กและรสชาติหอมมันคล้ายเนยถั่ว
ไหนอะถุงไอติมไม่มีน้ำดา
ไก่
เอานี้แหละ
ถั่วลูกไก่อุดมไปด้วยคุณภาพทางสารอาหารสูง
เต้าหู้เคยได้กินละ
มันเป็นเต้าหู้ เห็นถ้วย ลุงลงไม่รู้เรื่องเลยร้านเต้าหู้
เอาอะไรอย่างละชุดดิ
เอาอย่างละชุด เอาเราไม่ได้ลองชิมดิลูก
ชุดเท่าไหร่ครับแล้วแต่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมี30
30 40 50นี่ร้านเปิดทุกวันไหมครับ
หยุดวันจันทร์ค่ะ
ร้านเต้าหู้
อันนี้ต้องจิ้มไหมคะ
น้องพรเต้าหู้ถั่วเหลืองหยุดวันจันทร์นะครับผมนี่
ไม่ต้องจิ้มค่ะให้ชิมแต่เนื้อเต้าหู้ก่อน
มาพี่เขาให้ชิมแต่เนื้อเต้าหู้
อร่อยอยู่
อร่อยอร่อย
ไม่ร้อนนะอันนี้ถั่วเหลืองบ้านเรานะคะ อันนี้อร่อยอยู่มิ้ว
มาชิมดูเนี่ย
จะได้กลิ่นถั่วเหลืองแต่จะออกอารมณ์เหมือน เฟรนช์ฟราย
เออใช่ แต่จะมีรสชาติเค็มๆนิดนึง
กินเต้าหู้ด้วย
มันเค็มนิดนึงอ่ะลองอันนี้ดิ ตัวนี้ผสมงาดำค่ะ
นั่น
เอออันนี้น่ากิน
ได้ชิมทุกอย่างเลยค่ะทุกคน
เดี๋ยวค่อยซื้อนะเดี๋ยวชิมก่อนนี่อันนี้น่ากิน
เดี๋ยวนะใจเย็น เหมือนมาขโมยเขากินเลยได้ขโมย
ขอให้ชิมแล้วไม่ดาลองลูกอันนี้น่ากินมากเลย
ไอพี่ ไปลุงลงไปร้านก๋วยเตี๋ยวอะไร ที่
จริง
ห้าชามอ่ะลูก
อันนี้อร่อย
กรอบข้างนอกอ่ะแต่ข้างในจะนุ่ม
อันนี้อร่อย
แต่ถ้าได้น้ำจิ้มนิดนึงมันจะแบบลงตัวเลยอันนี้เราชิมแต่ถั่วเหลืองเฉยๆนะคะ
เฮ้ยอันนี้อร่อย อันนี้อร่อย
อร่อยไหมคะ
สีดำอร่อย ลองอีกฝั่ง ลอง
โอเคไปก๋วยเตี๋ยวต่อไปเลยดูเลย
เอาสีดำ
เต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย
อ่ะอันนี้ เอาอันนี้ด้วย
เต้าหู้ทอด ไม่มีแป้งนะคะ กรอบนอกนุ่มใน
กรอบ
กินกับน้ำจิ้มถั่ว อร่อยอร่อยจริง
อร่อยดีนะจะหมดถ้วยอร่อยครับร้านนี้
หมดแล้วครับ
<laughs> ช่วงเดียวรอก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมนี่ <laughs>
ดูดิ
นี่ครับ
มิวเราคิวที่เท่าไหร่อ่ะเราเหรอ
ไป ครับไป
ไม่ได้ค่ะฮะชื่อมิ้ว
พี่มิ้ว
ชื่อมิวอะค่ะ เอามาได้แล้วเร็ว
นี่ขายมากี่ปีแล้วครับผม
20 กว่าปีจะ30 ปีแล้ว
เมื่อก่อนผมมาตั้งแต่เป็นกล่องโฟม20 บาทผมมาเลย
เอาจานมาเลยจานมา
มี
กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายถั่วงอก
ถั่ว
ไข่กุ้งแห้ง
มีไข่ด้วย
นี่ไงไข่ เอาวิธีห่อ ปลึ๊บ
ห่อให้เป็นเหมือนเดิมเลย
ปลึ๊บ ปลึ๊บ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  ใช่ไหมเอาตักใส่นี่ใช่ไหม เอาน้ำจิ้มใส่ลงไปในนี้
ร้อนเลยดิ
อร่อย
ก็โอเคนะพอดีไม่เค็มน้ำซุปถือว่าโอเค
กินไปเลยครับ
เป็นไงครับนะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ
รสชาติไหมครับ
บ้านบึงบ้านบึงบ้านบึง
หอม
โบราณนะ
ปรุง เขาชอบปรุงเป็นคนชอบปรุง
แสดงว่ามันจะใกล้หมดแล้วมันจะเริ่มงวด
นี่ บะหมี่เหลือง
นี่ ปลาหมึก กุ้ง หมู
เดี๋ยวใส่ไว้เก็บไว้เดี๋ยวย่าง
เราเอาไว้ดูว่าใครไม่เคยกินแบบเราย่างไม่ได้
ย่าง
เลย
มันหนึบๆแล้วอย่างนี้ไม่มีนะ
เฮ้ยไม่ต้องปรุงเลย
กินเลยไม่ต้องปรุงก็กิน
เราต้องลองที่
น้ำซุปเขาจะกลมกล่อม หอมปลาหมึกแห้ง เครื่องเคียงเขาก็จะมี
กุ้งแห้งเลย
มีแค่นี้มีแค่นี้
กุ้งแห้ง
นี่ไงเก็บลง
เกลี้ยงเลย ขอบคุณมากครับดีครับ ทูโก้ทะเลต่อ อยู่แล้ว
ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราฝากกดถูกใจกดแชร์ช่องไปกินไปเที่ยวและกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ